ข่าวประกาศสำหรับคนที่สนใจที่จะศึกษาต่อของทางมสธนะครับผม วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจะเป็นวันวันเริ่มต้นวันแรกนะครับ ในการเปิดรับสมัครภาคปลายปีของปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ สมัครได้ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะครับผม สำหรับคนที่ต้องการที่จะสมัครนะครับ ก็สามารถมากรอกใบสมัครออนไลน์ได้นะครับผม โดยเขาก็มีขั้นตอนการสมัครแนะนำไว้ก็ให้เลื่อนลงมา นี่เขามีขั้นตอนนี้ทำเป็นขั้นเป็นตอนให้ดูนะครับผม แต่หากว่าใครยังไม่ชำนาญเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ไปซื้อคู่มือการรับสมัครได้ทาง เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับถ้าหากว่าเซเว่นหายากก็ลองดูแถวลาซาดงลาซาด้าแบบนี้นะครับผม เขาก็มีขายเหมือนกัน ส่วนเรื่องของวุฒิการสมัครอะไรยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ